สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามใน tiktok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อเนี่ยวันนี้เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยก็เลือกกันมาเลยนะครับ แล้วมาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok แล้วมาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโปรไฟล์โดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วกด Copy ลิงก์นะครับ แล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณตรงนี้อยากเพิ่มผู้ติดตามไปกี่คนก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริการที่เราเลือกมาเราก็จะเป็นลิงก์ของโปรไฟล์ TikTok ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้ที่การเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับในเมนูเติมเงินก็จะมีให้เลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่ 4 จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ อันในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง 2 สกุลเงินนะครับ จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามอยู่ที่ 36 คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง 167 คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าทางเว็บก็มีการแถมมาแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยครับพอยอดผู้ติดตามขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยถึง 5%กันเลยนะครับเอาละหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลย เขาก็มีเลือกติดต่อมิน2ช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ